เอาละเราไม่ได้เป็นรัฐบาล แต่สิ่งที่เราเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงแบบไม่หวนคืนกลับมาแล้ว นะครับก็คือจากเดิมที่ไม่เคยมีใครเชื่อว่าการเมืองแบบอนาคตใหม่การเมืองแบบก้าวไกลเป็นไปได้ในการเมืองไทยที่เป็นจริง ความคิดนี้พังทลายไปหมดแล้ว การเลือกตั้งข้างหน้าไม่มีคำถามแล้วว่าก้าวไกล จะชนะการเลือกตั้งไหม มีแต่คำถามว่าก้าวไกลจะได้สองร้อยไหมสองร้อยห้าสิบหรือเปล่า นี่คือต้นทุนทางการเมือง ที่พวกเราไม่เคยมีมาก่อน แต่จะมีในการเลือกตั้ง หลังจากนี้เป็นต้นไป ดังนั้นผมทวนให้เห็นว่าพวกเรามาไกลขนาดไหนแล้วภายในระยะเวลาเพียงแค่ห้าปีครับ เรามาไกลเกินกว่าจะแพ้แล้วเรามาไกลทุกคนมีส่วนร่วมในการผลักดันการเปลี่ยนแปลง มาไกลเกินจะหวั่นไหวแล้วครับ ในทางตรงกันข้าม คนที่หวั่นไหว คือใครครับ โอ้ยใจเย็นครับ คนที่หวั่นไหว คือผู้มีอำนาจ ในที่อยากจะแช่แข็งสังคมไทยเอาไว้ ที่หวาดกลัวกับความเปลี่ยนแปลงที่มันมาเร็วมาก คนที่หวั่นไหวคือ การเมืองแบบเดิมที่ไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลง เขาหวั่นไหวครับ คำวินิจฉัยศาลหรือนิติสงครามต่างๆเป็นภาพสะท้อนของความหวั่นไหวตรงนี้คนที่หวั่นไหวไม่ใช่เรา มันมันเกิดความหวั่นไหวเพราะพื้นที่การเมืองแห่งความเปลี่ยนแปลงมันขยายตัวเร็วมากอย่างเหลือเชื่อ จน พรรคก้าวไกลถูกมองว่าพวกเราเป็นภัยคุกคาม ต่ออดีตต่อการเมือง ของอดีต นะครับ แล้วก็พยายามจะใช้นิติสงครามหรือการปั่นว่าก้าวไกลเป็นปีศาจที่จะมาทำลายสังคมไทยที่สวยงามที่สงบสุขอันเนี้ยเพื่อที่จะปกป้องพื้นที่การเมืองแบบเก่าที่มันหดแคบลงเรื่อยๆอย่างรวดเร็วเอาไว้ นะครับดังนั้นเดินหน้าจากนี้ไปจับมือมัดกันให้แน่นเชื่อมั่นในความเป็นไปได้ในการเปลี่ยนแปลงนะครับ ทำพรรคของพวกเราให้เข้มแข็ง พร้อมที่จะรับกับทุกสถานการณ์ทำงานทางความคิดหรืออย่างน้อยก็ลดช่องว่างทางความคิดลงให้พร้อมพร้อมที่จะเปิดใจรับฟัง นะครับพิสูจน์ตัวเองพิสูจน์ความปรารถนาดีของพวกเราต่อบ้านเมืองด้วยการทำงานให้เขาเห็น ไม่ใช่ผลักให้คนนู้นคนนี้ที่คิดไม่เห็นเหมือนกับเราเป็นศัตรูและทำให้พวกเขาสุดขั้วไปอีกแบบมากขึ้นเรื่อยๆอันเนี้ยผมคิดว่าเป็นทิศทางหลังจากนี้และ เปลี่ยนความคิดของคนที่ยังไม่เข้าใจพวกเราไม่เข้าใจการเมืองแบบก้าวไกลว่า พวกเรา ไม่ใช่ภัยคุกคามของสังคมไทยไม่ใช่ภัยคุกคามต่ออดีต ของที่หลายคนอาจจะหวงแหนและห่วงใย แต่การเมืองแบบก้าวไกลนี่แหละที่เราจะเป็นสะพานเชื่อม ระหว่างอดีตกับอนาคตของสังคมไทยให้ได้พรรคก้าวไกลโอ้โหสลิม เฟสสองเฟสสามอะไรอย่างเงี้ย สำหรับผมนะ ผมไม่รู้สึกมีปัญหาเลย เมื่อไหร่ ที่คนที่เคยถูกหาว่าเป็นสลิมเป็นเสื้อเหลืองกลายมาเป็น พรรคก้าวไกล อันนี้ต้องถือว่าเป็นความสำเร็จนะครับ เราต้องมองอย่างนี้นะครับ ถูกไหม ถ้าเรามองว่าเฮ้ย อันนี้มันสลิมไปเปิดเช็คย้อนดู digital footprint บอกว่าอันนี้มันสลิมเก่ามันเหลืองเก่ามันเอาเข้ามาในพรรคไม่ได้ทะเลาะกันเยอะนะครับตอนช่วงตั้งพรรคอนาคตใหม่เป็นแบบนี้จริงๆบอกเฮ้ยไม่ใช่เป้าหมายเราคือเราจะเปลี่ยนคนที่เคยคิดอีกแบบหนึ่ง ให้กลับมาสนับสนุนกลับเขากลับเข้ามายอมรับในระบอบประชาธิปไตยได้ยังไง นั่นคือเป้าหมายนั่นคือชัยชนะ ถูกไหมครับ เออผมอันนี้ผมผมคิดว่าเราต้องตั้งหลักให้ดีใช่ไหม อย่างผมเคยชวนว่าดังนั้นเราเราจะเข้าใจคนที่เคยถูกมองว่าเป็นสลิ่มหรือเสื้อเหลืองอย่างไรถ้าคุณเข้าใจว่าอันนี้มันเป็นพวกแมลงสาบ เป็นอะไรนะขยะแผ่นดินต้องกระทืบให้จมดินให้ตายกันไปข้างหนึ่งประเทศชาติจะได้เจริญพัฒนาอันนี้คุณไปอีกทางเลยนะแต่ถ้าเราพยายามเข้าใจ ว่าเอาละ มันมีคนจำนวนหนึ่งจริงๆ ที่ เขาอาจจะเคยยอมรับการรัฐประหารยอมรับรู้สึกว่า เอ่อ เรียกว่าอะไรล่ะ ไม่เชื่อมั่นคือยอมรับการรัฐประหารเคยสนับสนุนฝ่ายอนุรักษ์ความคิดแบบอนุรักษ์นิยมแต่ถ้าเรามอง ให้เห็นว่าทำไมเขาถึงเป็นแบบนั้น เนาะเพราะเขา อาจจะบางส่วนอาจจะไม่เคยเชื่อมั่นในระบบการเมืองแบบการเลือกตั้ง ในพรรคการเมืองในนักการเมืองที่เคยมีอยู่ ดังนั้นเราต้องเปลี่ยนเราต้องแก้ปัญหาจุดนี้ให้เขาทำยังไงก็ได้ให้เขากลับมา ศรัทธาหรือเชื่อมั่นว่าเราสามารถผลักดันสิ่งที่เขาเคยเรียกร้องให้ปฏิรูปก่อนเลือกตั้งเต็มไปหมดอ่ะ กลับมาเชื่อว่าเฮ้ยเราสามารถปฏิรูปหลังเลือกตั้งได้คุณสามารถมีความหวัง ใช่ไหมครับกับ กับการเมืองระบบเลือกตั้งได้นั่นคือภารกิจของเรานะครับ